สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนรวมถึงสวัสดีไปยังผู้ปกครองที่กำลังรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะมาเฉลยใบงานวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ใบงานเรื่องสระเสียงสั้น สระเสียงยาว และสระผสมค่ะ ก่อนอื่นคุณครูต้องขอทบทวนความรู้ของเด็กๆ ในเรื่องสระกันก่อนนะคะ สระในภาษาไทยมีทั้งสิ้น 32 เสียง แบ่งเป็นสระเดี่ยว 18 เสียง สระประสม 6 เสียง และสระเกินอีก 8 เสียงค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจและการจดจำ คุณครูขอจับเอาสระเดี่ยว สระประสม และสระเกินทั้งหมด มาเขียนในรูปแบบของตารางได้ดังนี้ค่ะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอะ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ นักเรียนจะเห็นได้ว่า สระมีการเรียงคู่กันมาอยู่แล้วนะคะ จากใบงานเรื่องสระเสียงสั้นเสียงยาว ให้นักเรียนระบายสีแดงคำที่มีสระเสียงสั้น และระบายสีเหลืองคำที่มีสระเสียงยาว เมื่อสักครู่เราได้จำแนกสระทั้ง 32 เสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังตารางด้านขวามือ เรามาเริ่มเฉลยใบงานกันเลยนะคะ เริ่มจากคำว่ามานี มานี ประกอบด้วยสระอาและสระอี คำว่ามานี จึงเป็นคำที่อยู่ในสระเสียงยาวค่ะ เราระบายสีเหลืองลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปคำว่ากะปิ กะปิ ประกอบด้วยสระอะและสระอิ คำว่ากะปิ จึงเป็นคำที่อยู่ในสระเสียงสั้นค่ะ ระบายสีแดงลงไปได้เลยค่ะ คำว่าเหาะ ประกอบด้วยสระออก ซึ่งอยู่ในสระเสียงสั้นค่ะ ระบายสีแดงลงไปได้เลยค่ะ คำว่ากะทิ ประกอบด้วยสระอะและสระอิ คำว่ากะทิ จึงเป็นคำที่อยู่ในสระเสียงสั้นค่ะ ระบายสีแดงลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปคำว่าดูแล ประกอบด้วยสระอูและสระแอ ซึ่งเป็นสระเสียงยาว ดังนั้นคำนี้จึงเป็นสระเสียงยาวนะคะ เราระบายสีเหลืองได้เลยค่ะ ทะลุ ประกอบด้วยสระอะและสระอุ ซึ่งอยู่ในสระเสียงสั้นค่ะ ระบายสีแดงลงไปได้เลยค่ะ พ่อแม่ ประกอบด้วยสระอและสระแอ ซึ่งเป็นสระเสียงยาว คำนี้จึงเป็นสระเสียงยาวนะคะ ระบายสีเหลืองลงไปได้เลยค่ะ ลำไย ประกอบด้วยสระอำและสระไอไม้มลาย ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า สระอำเป็นสระเกิน เนื่องจากสระอำเป็นรูปสระที่มีพยัญชนะร่วมอยู่ด้วย รูปสระอำมีเสียงสระอะและมอม้า ออกเสียงเป็น อะ มอ อำ ดังนั้นสระอำจึงจัดอยู่ในสระเสียงสั้นนะคะ ส่วนสระไอไม้มลายก็เป็นสระเกินเช่นเดียวกัน เนื่องจากสระไอไม้มลายเป็นรูปสระที่มีเสียงสระอะและยอยักษ์ ออกเสียงเป็น อะ ยอ ไอ ดังนั้นคำว่าลำไยจึงจัดอยู่ในสระเสียงสั้นค่ะ ระบายสีแดงลงไปได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถพักหน้าจอตรงนี้ แล้วตรวจสอบใบงานของตนเอง ได้จากตารางเทียบเสียงสระด้านขวามือของจอภาพนะคะ ลองทำด้วยตัวเองดูอีกครั้งนะคะ เพื่อตรวจสอบความรู้ของตนเองว่าเข้าใจถูกต้องแล้วหรือไม่ ถ้าเด็กๆแก้ไขใบงานเรียบร้อยแล้ว เรามาดูเฉลยที่เสร็จสมบูรณ์กันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำได้หรือเปล่า หากนักเรียนไม่เข้าใจ หรือมีข้อสงสัย สามารถทักมาสอบถามกับคุณครู ได้ที่ไลน์กลุ่มผู้ปกครองได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ